พี่น้องประชาชนไม่รู้ยังไม่รู้ว่าพอ,อรตรพลตลเ็กสุวัสด์แจ้งยอสุเป็นคนอย่างไรผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเรื่องตู้มาเนี่ยที่ปกองปูเข็มนะหรือร้อยเอกทรงกฎนะครับไปโดนกระทืบนะในพื้นที่ภาคสองนะครับสิ่งนี้ในประวัติของผลตเวกสุวัสด์แจ้งยอสุข สมัยเป็นพุ่งกลับเนี่ยนะครับเป็นคนที่เกลียดเรื่องตู้มาหรือตู้ผลไม้ที่มีการหลอกเอาเงินเด็กนะครับทั่วประเทศที่เวลาหยอดเหรียญแล้วก็จะมีนะครับสามารถเมื่อชนะได้เงินกิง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 เนี่ยนะครับในวงการตํารวจนะครับเขารู้กันทั่วว่าพลตำรวจสุวัสด์แจ้งยจสุขเนี่ยเป็นคนที่เกลียดเรื่องตู้มาเป็นอันดับหนึ่งของ ของแกนะครับของท่านนะครับของท่านนะแล้วก็เป็นคนที่จะไม่ให้มีตู้มาเลยนะครับหรือตู้ผลไม้ดังนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้นะครับเป็นกฎเหล็กใน20ข้อที่พลตรลสุวัสด์แจ้งยศุกเนี่ยไม่ให้มีตู้มานับตั้งแต่มารับตำแหน่งนะครับในวันที่1ตุลาคม2องพ เป็นนโยบายนะครับที่ไม่ให้มีตู้มาทั่วประเทศจะเห็นได้ว่าหลังจากที่มีคำสั่งไปแล้วก็มีตำรวจในพื้นที่ของจังหวัดระยองยังปล่อยให้มีตู้ผลไม้นะครับก็มีคำสั่งเด่งเข้ากุนะครับจำนวนสองที่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า คนไหนที่มีนะครับข้อมูลว่าปัจจุบันยังมีตู้ไม้อยู่หรือตู้ผลไม้อยู่นะครับมีรางวัลตู้ละหนึ่งหมื่นบาทนะครับถ้าโรงพักไหนมีหรือในพื้นที่ไหนมีตู้ผลไม้หรือตู้นะครับตู้ม้านะครับคุณแจ้งมาได้เลยครับถ้าจับได้นะครับมีรางวัลหนึ่งหมื่นบาทนะครับไปรับจากผู้ร่กับทุกโรงพักได้นะครับทั่วประเทศ ไปรับได้เลยครับพุ่มกับทุกโรงพักทั่วประเทศยินดีจ่ายให้ตู้ละหนึ่งหมืนบาทนะที่ผมกล้าท้าเนี่ยพราว่าวันนี้ตั้งแต่พลตเวจสุวัสด์แจ้งยอดสุขเนี่ยมีคําสั่งห้ามมีตู้มาทั่วประเทศปรากฏว่าวันนี้เนี่ยไม่มีกดังที่เพียงพอที่จะเก็บตู้มานะเพราะตู้มาเนี่ยมีเป็นล้านล้านตู้นะครับผมเลยไม่ต้องให้ประชาชนทราบมีเป็นล้านร้านตู้ครับนะจนกระทั่ง คนที่รับสัมทานตู้ม้าไปตอนนี้ยังหาที่เก็บหรือโกดังเก็บตู้มา้ายังไม่เพียงพอดังนั้นใครที่เป็นเจ้าของโกดังใครที่มีโกดังให้เช่าก็ไปติดต่อเจ้าของตู้มา้าหรือตู้ผลไม้ได้นะครับว่าเฮียถ้าไม่มีที่เก็บมาฝากผมเก็บกอนก็ได้เพราะว่าสองปีที่พลตำรวจสุวัสด์แจ้งโยสุกดำรงตําแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะไม่มีพี่น้องจะอาพี่น้องประชาชนจะไม่เห็นตู้ม้าอีกต่อไปนะครับ ผมกล้าพูดเพราะว่าผมรู้ประวัติของพลตเดจสุวัสดิ์แจ้งยอดสุตีว่าท่านเป็นคนที่ไม่เอาตู้มาแน่นอนนะครับตู้มาในประเทศไทยเนี่ยจะแบ่งเป็นโคต้าแบ่งเป็นสายมีการประมูลโดยสัมปทานต่างๆนะครับเราไม่ต้องไปถึงในพื้นที่นะครับเพราะเรามีข้อมูลอยู่แล้วว่าในแต่ละภาคในแต่ละพื้นที่จะมีการประมูลมีการนะครับกาหนดสัมปทานโซนใครโซนมันดังนั้นเนี่ยผม ใจไม่ถึงพอที่จะทําเหมือนพี่ปูเข็มไปให้กระทืบอย่างนี้ผมผมไม่เสี่ยงเพราะว่าข้อมูลเรามีอยู่แล้วว่านะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นะรู้กันทั่วประเทศว่าตู้ม้าวันเนี้ไม่มีโกดังจะเก็บนะครับเพราะว่ามันเยอะนะเยอะแล้วก็ผลประโยชน์มหาศาลพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าสมมติมีร้านตู้นะครับทั่วประเทศตู้นึ่งลองต้มเด็กนะครับ เล็กๆได้เด็กนักเรียนอะไรได้นะครับหรือเด็กโตนะครับไม่ต้องเอามากนะครับวันหนึ่งตู้ละห้าร้อยบาทถ้ามีร้านตู้ก็วันละห้าร้อยล้านนะครับนะเดือนหนึ่งพี่น้องประชาชนก็ลองเอาสามสิบคูณแล้วคูณด้วยสิบสองนะเป็นเท่าไหร่ครับหลายหมื่นล้านบาทสำหรับตู้มานะครับแต่ทําไมพลตําเเลสสุวัสด์แจ้งย,งยงสุผู้บัญชาการตำรวจชาติถึงไม่ให้มีตู้มาทั้งๆที่ถ้าสมมุติว่า นะครับเป็นตำรวจที่ไม่ดีนะหวังแก่ผลประโยชน์นะครับพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าตู้มาตู้หนึ่งสมมติห้าร้อยบาทต่อตู้นะแล้วถ้ามีล้านตู้ก็คือวันละห้าร้อยล้านนะครับคูณด้วยสามสิบนะครับห้าร้อยคูณสามสิบเท่าไหร่ครับหมื่นห้าพันล้านหมื่นห้าพันล้านเนี่ยคูณด้วยสิบสองพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าปีหนึ่งเป็นแสนลา้าน ปีหนึงเป็นแสนล้านถ้าพบตอรอนะครับสมมุตินะครับเอา20%กพอหรือ30%กพอมีเงินเข้ากระเป๋าหลายหมื่นล้านบาทต่อปีเห็นไ,ไหมครับนี่คือความจริงใจที่พ,ออพบตอพลเอกสุวัสด์แจ้งสุขเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตสมัยเป็นผู้บัญชา,า,าการตำรวจทรภาคสองรักษาการ มีเจ้าของบอนเนี่ยนะในวงการเขารู้กันหมดเสนอเงินเนี่ยเดือนหนึ่งไม่ต่างว่า20ล้านบาทในการเปิดบ่อนในพื้นที่ภาคสองรักษาการนะครับมีโอกาสเนี่ยเขาให้เลยเดือนละยี่ล้านบาทนะในวงการเขารู้ดีไม่รับแม้แต่บ,บาทเดียวจนกระทั่งมีคําสั่งแต่งตั้งผู้บัญชาการภาคสองคนใหม่มาเห็นไหมครับแกไปรักษาการเนี่ยหลายเดือนถ้าเป็นคนที่โลก เดือนละ20ล้านดู5เดือนก็ได้ร้อยล้านแล้วใช่ไหมนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะอธิบายพี่น้องประชาชนว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยที่ผมโพสต์ไปว่าเฮ้ยับตู้มาเนี่ยเดี๋ยวสามวันก็นมาสี่วันก็นมาห้าวันก็นมาสิบวันก็นมาคนอื่นผมไม่รู้แต่สําหรับคนนี้พี่น้องประชาชนรับรองได้เลยว่าถ้าท่านยังดำรงตําแหน่งสองปีจะไม่มีตู้มาในประเทศไทยแน่นอน ผมกล้าหัวร้านเป็นประกันนะถ้ามีมาเหยียบหน้าผมได้เลยนะผมกล้าท้าเพราะว่าผมรู้นะครับว่าท่านไม่เอาแน่นอนตู้มาและผลประโยชน์ตู้มาหมาสารเพราะไม่นั้นเนี่ยผู้กองปูเข็มไม่โดนกระทืบหรอกนะจมตีนนะเพราะอย่าลืมว่าในแต่ละจังหวัดในแต่ละภาคเนี่ยมันมีการประมูลเป็นโควตาโซนไครโซนมันดังนั้นเนี่ยวันนี้ ถ้ามีตู้ม้าหรือตู้ผลไม้หนึ่งตู้หนึ่งหมืนบาทไปรับจากผู้กับทุกโรงพักได้เพราะถ้ามีตู้มา้าโรงพักไหนผู้กับโดนแด้งทันทีภายในไม่เกินนะครับหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่มีการถูกจับได้รับรองว่าถ้าถูกจับตู้ผลไม้หรือตู้ม้าในในยุคพลตำรวจสุวัสดิ์แจ้งสุข,สขไม่เกินหนึ่งชั่วโมงรับรองว่าเข้ากุ่มสบกรแล้วไม่ได้เกิดครับผมบอกให้เลยน,นะ อันนี้ผมพูดเนี่ยเพราะผมรู้ว่านิสัยท่านเป็นคนอย่างไรนะกล้าออกมาการันตีเพราะว่ารู้ประวัติในวงการนะครับและท่านเนี่ยเป็นคนรวยครับไม่ได้เป็นคนจนนะท่านไม่สนใจนะลุกนี้ไม่มีการซื้อขายตำแหน่งผมกล้าพูดได้อีกเรื่องหนึง่งนะเพราะว่ามีคนที่รู้จักท่านเนี่ยเอาชื่อท่านไปหากินนะ ในวงการเขาเรียกเฮียปุ๋ยนะเขาเรียกเฮียปุ๋ยนะครับนะเอาชื่อท่านไปหากินว่าสามารถวิ่งเต้นซื้อหาตำแหน่งได้ระ,ะดับผู้วมกับรองผู้การสาวัดไรได้นะในอดีตเฮียปุ๋ยเนี่ยทาได้ครับเพราะว่ารู้จักรู้จักกับใครก็ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวฟ้องผมอีกนะในอดีตเนี่ยเขาเขาเคยทําได้ไม่จะทาไม่ได้เขาสามารถซื้อขายตําแหน่งได้จริงแต่พอมาถึง ยุคนะครับทนตำรวจเอกสุวัตเนี่ยท่านประกาศเลยเอ,ยเอย้ปุ๋ยถ้ามีปุ๋ยโดนตำรวจที่ไปซื้อซื้อตำแหน่งกับปุ๋ยก็เสียงเงินฟรีนะเขาเรียกเฮียปุ๋ยเขาเรียกเฮียปุ๋ยนะครับนะคืออันนี้ผมบอกได้เลยว่าผมรู้จักดีนะเฮียปุ๋ยเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่ของ สมุดประการนะครับนะอันนี้คือรู้จักกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยในวงการตํารวจเนี่ยรับรองว่าเรารู้กันอยู่นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของสมุดประการเนี่ยซึ่งผมอยู่ที่นี่มา20กว่าปีนะนะครับรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นใครในวงการนะครับนักเลงหรือในวงการตำรวจทหารกเรมานาหรือสายการเมือง นะครับดังนั้นจำไว้นะครับถ้าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเห็นตู้ม้าหรือตู้ผลไม้ไปเก็บตังค์พุ่มกลับได้เลยครับลงพักละหนึ่งหมื่นบาทเพราะอะไรไหมครับเพราะถ้าท่านแค่ถ่ายคลิปวิดีโอได้นะครับว่ามีตู้ม้าอยู่ตรงนี้นะครับสองตู้รับรองพุ่มกลับโดนเด้งทันทีนะอันนี้อันนี้ผมบอกได้เลยว่า ก้าพูดกล้าการันตีเพราะมีตัวอย่างให้เห็นแล้วที่าคสอ